สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าเด้อครับเด้อมื้อนี้ผมอยู่ บ้านนาเยียตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีครับ อันนี้สวัสดีครับพ่อลุง
สวัสดีครับ
เออ พ่อหยังก็ครับ
ผมพ่อใหญ่จานปอง
พ่อจานปอง
พ่อจานปอง
โอ้เป็นเป็นจานบ่ครับเฮ้ยจังได
ครับผม
เออเป็นจานหมายถึงว่าบวชศึก
บวช บวช
หลายพรรษาอยู่พออย่าเฝ้าอย่าเฝ้าถามให้ถามนะจะอยากอายคืออะไรคำว่าเป็นจานก็ได้
อ๋อ บ่ได้หลายพรรษาดอกสองพรรษา
โอ้เจ้าหังเป็นจาน
เพราะว่า เพิ่น
โอ
ครูบาออกพรรษามาเขาก็สิกตึงตังตึงตังก็โทษไว้
้ ครับอดโอ้อดบ่ได้
โทษไว้ก็เลยได้เป็น
ป้าที่โทมื้อเจ้าสิข่อยก็สิได้คือกันตัวว่าติ
ว้าย
เออเอาบัดนี้เปลี่ยน
ก็อยู่ให้เพิ่นปีหนึ่ง
เออสร้างหัวสอบเป็นหยังก็ได้เอาว่าพ่อบัดนี้อีหยังคือโพดคือโพดแต่นี่
นี่กาแฟครับผม
กาแฟหยัง
กาแฟปลูกกาแฟอาราบิก้า
โอ
กาแฟภาคเหนือ
้ปลูกจะ
ปลูก
คือคือคือได้มาปลูกแบบนี้
มีคนมาเสนอให้ปลูก
โอ้เพิ่นมาเสนอให้ปลูก
อยู่อยู่อำเภออิหยังทางศรีเกษนี่
อืมได้ไปเบิ่งงานเบิ่งหยังมาบ่
เพิ่นไปเบิ่งนี่ล่ะพ่อใหญ่ผู้เราขี่รถจักรยานสวนเนี่ยพ่อเฒ่าเด้นั่น
โอ้ จี้
เพิ่นปันให้นี่
โอ้เพิ่นปั่นให้
เพิ่นปันให้ประมาณได้กว่าๆ
โอ้ บัดนี้ไฮไลท์สำคัญของเราก็คือข่าครับพี่น้อง
ข่ากล้วย
ข่าเกษตรแดงใหญ่
ข่าเกษตรแดงใหญ่
เอ่อของพ่อเองเนาะปลูกปลูกมาโดนปานใดพ่อ
ปลูกปีนี้ละ
โอ้
ปีปีแล้วนี่ละ
ได้ปีกว่าๆนี่เนาะ
แม่น
อ๋อไปไปย่างไปเบิ่งแต่ว่าเราปลูกปลูกนี่คือว่า
บ่ได้
ปลูกผสม
บ่ได้ปลูก บ่ได้ปลูกอย่างเดียว
เออ
คือว่าปลูกที่แรกปลูกกาแฟก่อนบ่งามนี่ล่ะก็มาเอากล้วยเอาข่าลงตะไคร้
ครับ อืม อันนี้ก็คืออันผู้ขุดค่ายผมกับย่างไปน้ำพ่อใหญ่ อยากอายกล้องแท้
ตะไคร้กิโลละสิบบาท พริกแกง
โอ้ตะไคร้อีหยังครับเนี่ย
ตะไคร้เกษตรคือกัน
ตะไคร้เกษตรคือกัน
แม่นมันขาว
อื
หมู่บ้านก็มาส่งเขาหาชุด
ม โอ้เพิ่นอันขายจังไดเกษตรอันอันเฮาส่ง
ถุงละห้ากรัม ห้ากรัมมันคือชุดหนึ่งยี่สิบบาท
ถุง โอ้ชุดหนึ่งยี่สิบบาท
เขาไปขายกำละห้าคือขายเขา
โอ้
กำหนึ่ง
ครับ นี่แหละครับค่าเกษตรก็ได้ ค่าเกษตรใหญ่ความยาวความสูง สองเมตรกว่าได้อยู่เด้อ
สองเมตรกว่า
สองเมตรกว่าครับ
สองเมตรกว่า
คุณครับพี่น้อง โอ้ย
บักเงาะทุเรียนเดี๋ยวมาไทย
อันนี้ครับปลูกเป็นเป็นเอ่อ
ปลูกสลับ
สลับกัน
สลับกาแฟ
ทั้งหมดอยู่นี่จักกอก็ ที่นับได้
แปดหก
แปดสิบหกกอเบิ่งเลยครับ ค่าเกษตรแดงใหญ่นี่เนาะครับพี่น้องนี่เนาะนะพ่อเนาะ
แมนเก็บแดงไง
ให้สังเกตเบิ่งใบนี่ใบเป็นสีมันม่นแบบนี้เนาะ
ใบท้ายมันม่วน
เออใบไข่ม่นแต่ว่าคันเป็นข่าแดงน้อยข่าแดงพื้นบ้านเฮาก็เป็นเลี้ยว
เลี้ยว
เลี้ยวเอ่อแล้วก็แข็ง
เบิ่งง่ายแข็ง
คือกันกับข่าข่าเหลืองคือกันนะครับสิเป็นเลี้ยวๆแข็งๆคือกันครับ
เลี้ยวม่วนอย่างเดียว
เอ่ออันนี้ม่นครับใบม่นใบใหญ่ความสูงกับพุ่นละครับอันนี้คือสองเมตรกว่าๆสองเมตรกว่าครับพี่น้อง พี่น้องสนใจนะครับพี่น้องสนใจอยากได้พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่งามๆก็โทรเข้ามาได้ครับศูนย์หกสาม ศูนย์สองสี่ สี่หกห้าหนึ่งมีส่งตลอดนะพอนะ
แม่น
อ่ามีส่งทุกมื้อส่งตลอดครับข่างามๆแต่ว่าข่านี่เขาปลูกยามนี่เห็นบ่พอมันดี
ปลูกยามนี้ก็ได้ครับแต่แต่ว่าต้องรดน้ำ
อืม หดน้ำแต่ว่าปลูกยามนี้มันสิติดง่ายติดไว้เนาะ
เก็บไว้
ติดไว้
ยามมันออกหน่อได้ยาม
เออยามยามนี้น้อมสิเริ่มแท่งนอดี
พวกคานมักสิออก
แต่ว่าคันปลูกยามฝนแท้ๆนะมันสิเหื่อมน้ำมันสินานติด
เริ่ม น้ำติด
เออ
ค่อยออก
เอาพอมายืนเว้าอยู่พี่บัดเฮามันมันมันฮ้อนแดด แล้ววันนี้เฮาปลูกที่แรกเฮาปลูกแบบใดพ่อ ระยะ ห่างก็คือสับวางสับเอาไปเอาหม้องใดวางอยู่เนาะ
มีแต่กาแฟมันสองเม็ดครึ่ง
อื ม
กับสับกลาง
ครับ
ร่องกาแฟคนละแถวคนละแนว
เออ ครับ
ขุด
แล้วบัดนี้การปลูกก็คือบ่ต้องยกร่อง
บ่บ่บ่ขุดหลุมพอแต่ท่วมหัวมันบ่ต้องเฮ็ดลึก
อืม เออพอจะท่วมหัว บ่บ่ต้องปลูกบ่ต้องเอาลงลึก
บ่บ่บาดแบบจกเท่านั้นล่ะ
เอ่อบาบักจกเดียวพอท่วมหัวแล้วเฮาก็กลบแล้วก็รดน้ำ
แม่นเคลียร์ กบ แม่นรดน้ำ
รดน้ำ
รองพื้นก่อนก็ดีมันสิงามไว
รองพื้นเอาหยังรองครับ
ฝุ่นครับ
ขี้งัวขี้ควายนี่
แม่น
โอ้มาพี่พอมาเบิ่งกรอบ
เคมีใส่ทีหลังให้มันติดค่อย้ใส่
ทางพี่ก็ โอ กัน กันกันมีเคมีเฮาใส่ทีหลัง
ใส่ทีหลังเอา
ครับผม
ให้มันติดตั้งตัวได้ก่อนค่อยใส่เคมี
อื มครับครับครับ ครับมีแต่กองามกอใหญ่เด้อครับพี่น้อง พูดถึงว่าคันเฮาปลูกข่านี่คันเฮาให้ระยะห่างเท่าใดหั้งหั้งดีแม่นบ่ครับพ่อ
มันตัวใหญ่
เออหั้งกอใหญ่ เอ
เอาง่าย
อ ครับ
ยามขุดมันขุดง่ายนำ
ขุดง่ายนำ อันนี้บอกไว้ซะก่อนอันนี้คือดินหยังพอดินเป็นดิน
ดินทราย
ดินทรายล้วน
ทรายล้วนๆ
เออเอาง่ายขุดง่ายพร้อม
ขุดง่าย
แตกหน่อไว้พร้อมแม่นบ่พ่อ
แม่น
เออ แตกหน่อไว้พร้อม
ดินทรายขุดง่าย
ปลูกข่านี่พ่อปลูกมาจักปีแล้วเฮ็ดมาฮึหัวก็เริ่มเฮ็ด
เฮ็ดมาสองปีมันบ่ได้ขายก็เลยย้ายหม้องมาลงนี่แต่ก่อนปลูกอีกทีหนึ่ง
หัวก็เพิ่งเฮ็ด โอ้ใหญ่ โอ้อีกทีหนึ่งอีก
สามเม็ดความงาม
ความงามแต่ว่าบ่ได้ปลูกหลายปานนั้น
บ่ได้ ปลูกประมาณงานหนึ่ง
งานหนึ่งอ๋อครับผมครับ
ร้อยกว่ากอ มันปลูกถี่นำ
ปลูกที่นำ
แม่นหาเม็ดเดียว
อ๋อ แต่ว่าคันเฮาสิปลูกเอาพันธุ์มันจั่งซี้ก็ปลูกแค่เม็ดเดียวก็พอเนาะ
แม่น
ถ้าสิปลูกสับหน่อนี่ยิ่งห่างยิ่งดีมันจั่งหน่อใหญ่ก่อใหญ่
แม่นแม่น
แตกหน่อไว ครับ ข่านี่เหลียวเข้ามาบ่เห็นราคาเด้อครับเห็นไปหมดคันบ่เข้ามาคักๆบ่เห็นว่าบ่บ่บ่ว่าบ่แม่นว่าสวนข่าจ้อยเด้ครับนี่
กาแฟ
เบิ่งดูครับ
เริ่มแรกก็สวน
พุ่นมาเบิ่งก่อพี่เด้อพ่อผู้มาโพดแต่ก่อนน่ะ
กาแฟ
พุ่นครับ
มันได้น้ำผ่านสายน้ำติ
ครับ อันนี้คือสายน้ำหยดคนใช้สามสายน้ำหยดเอาครับพี่น้อง
มันชุ่ม ได้ที่ดี
โอ้
กาแฟก็เป็นดอก
พันแต่ที่แรกเลยพันออกมาแต่ไสพอแต่บ้านเฮานี่บ้านนาเหียเนาะ
พันธุ์มันมีไปทหารไอ้เกษียณ อยู่อำเภอหยังอยู่ทาง
อืม
สำโรง
โอ้ทางอำเภอสำโรงอุบลเฮานี่เนาะ
แม่น
ครับ ทางอำเภอสำโรงทางสิไปพิมูลพุ่นล่ะครับ
ทางลัดไปไอ้กันทรลักษ์พู้นน่ะอำเภอ
โอ้ก่อนนี่พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งก่อนนี่ครับ โพดแล้วพุ่นล่ะ เบิ่งดูครับพี่น้อง คักแล้วก่อนนี่ บ่ต่ำกว่าสองร้อยลำ ครับเนี่ย
ประมาณ
กอเดียวนี่ครับบ่ต่ำกว่าสองร้อยครับ เบิ่งเอาโลดครับ บ่ต่ำกว่าสองร้อย แต่ว่าถ้าพี่น้องมาเอาเนี่ยพี่น้องอยากได้หยังสิก็ส่งให้ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ก็สามสิบหลุมปลูก หนึ่งพัน ครับมีเก็บปลายทางเด้อครับเด้อคัดอย่างดีคัดอย่างดีเด้อครับพี่น้องบ่แม่นว่าสิให้เอาให้เอาเด้อครับอันหากดำๆก็บ่ให้เด้อครับ เอาเฉพาะอันที่มีหัวอ๋อมีตุ่มมีตาพร้อมอ่าอย่างต่ำก็คือสองลำขึ้นไปเด้อครับเขาจะเงินว่าหลุมปลูกอันลำเดียวบ่ให้เด้อครับลำเดียวนะครับ
อืม
อ่าลำเดียวปุ๊บอ่าก็สิเอาไว้ปลูกอยู่สวนเจ้าของเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไว้จะปลูกอยู่สวนเจ้าของแต่ว่าคันมีสองลำขึ้นไปกับมีหนอปากหนอน้อยตะเปาะแต่แปะเป็นตุ่มเป็นตาจังซี่ก็จังจัดให้พี่ให้น้องเด้อครับเด้อเอ่อบ่แม่นว่าสิจับได้จับเอาให้พี่ให้น้องจังซั่นบ่เอาเด้อครับ เอ่อ โอ้ยความสูงพี่น้อง
นี่เอาบักม่วงบักเงาะ ทุเรียนมาลงจับไว้
ใช่ดูครับ
เอาบัก
เออ
ม่วงแอปเปิ้ล
มีสุแนวตัวกันอยู่นี่
นี่นะ
กาแฟนี่เฮาเฮา จักปีพอถ้าก็มันได้เก็บ
ปีที่สามก็ได้เก็บแล้ว
ฮะ อันไหนก่อน
คันบำรุงดี
อันนี้มันได้จักปีแล้วสัน
หกปีแล้วนี่ปีปีหกศูนย์ได้ปลูก
อืม ได้เก็บแล้ว
เก็บมาสองปีแล้วสามปีแล้ว
อื ม
เพียงแต่ว่าบ่ได้บำรุงมัน
เออเฮาขายจังไดบัดนี้
ขายหน่วยดิบ
หน่วยดิบนี่แหละครับ
แม่น
อืมกิโล
โลละสามสิบ
โลละสามสิบบาท อืม มันหลาย
โลละสามสิบบาทนี่เพิ่นพวน
เออ
เพิ่นเอากาพันธุ์มันให้น่ะเพิ่นมารับซื้อ
ไอ้เบื้องต้นนี่คือเป็นตะสะอ่อนแต่นี้ไหมก็ค่าก่อนนี่มาปวดมาเกิดก็เป็นสามเมตรบ่นี่
นี่แหละ
ประมาณสามเมตรเด่นครับ โอ้ย มาปวดมาเกินจากพี่น้อง
เอาเลย
ย่างไปยืนเบื้องให้พ่อยืนไปเปรียบเทียบเบื้องกันนะ พูดไหม
ยืนมือ
พูดแล้วครับ พูดแล้วครับ โอ้ยมาปวดมาเกินแท้
ทับต้นกล้วย
พูดแล้วไหมครับ
กล้วยแล้ว
น่ะ
ยกมือขึ้นอีกกันนะพ่อ
สูงกว่า
พูดแล้วครับ
ปวดสูงกว่าอีก
พูดเหรอ ประมาณสามเมตรแล้ว
ยกนี่สอง ยกนี่สองเมตรเลยนี่
เออยกขึ้นสองเมตรแล้ว
ต้นกล้วยยังไง
พูดแล้วครับ สามเมตรได้อยู่แล้วครับพูดแล้ว นี่คือพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่แท้พี่น้องสนใจอย่าลืมโทรเข้ามาด้วยครับเด้อพี่น้องอ้าวศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งบอกเบอร์โทรเพิ่นกันนะอันไปจอย ศูนย์หยัง
ศูนย์เก้าหก
<laughs> เอามาตายที่ศูนย์เก้าหกเจ้าสิเอามาหยังศูนย์เก้าหกนี่แม่ <laughs> บอกแล้วเบอร์โทรผม
เอาผู้ใหญ่บ่ บอกเพิ่นไปล่ะ
<laughs> มันสิสับสน
ครับสวนเลย
เสียงผู้หญิงโทรไปเพื่อปฏิว่าอะไรคะอะไรจ้าปฏิว่าเด้อบัด <laughs> พูดแล้วครับมีหลายอยู่เด้อครับพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับ
เออรถก็เที่ยว
เออ ไปพอ
ก็เลยปลูกดี
เออ
ตั้งใจปลูกบักข้าว
โอ้โอ้ยหยาที่บอกร้ายพี่น้อง
เอาบัดนี้ปิดคลิปแล้วครับพี่น้องเด้อบัดนี้สนใจสนใจสนใจก็โทรเข้ามาได้ครับศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งเนาะพอเนาะ
ครับผม
เออโทรเข้ามาได้งามๆเนาะพอเนาะพอการันตีได้คืองามแท้
งามแท้งามแท้
เอ่ออันนี้เพื่อเครื่องมือเกษตรแท้นะครับพี่น้องบ่แม่นมา
คันคันปลูกให้เทศบาลเบิ่งก็บ่งาม
อืม เออ
ต้องรักษาเอาเอง
เอ่อรักษาเองรักษาอย่างดีเลยครับพี่น้องอันนี้คือเจ้าของผู้เพื่อนปลูกแท้แต่ว่าก็โทรเข้ามาได้ครับศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่ง สามสิบหลุมปลูกหนึ่งพันนะครับต้องส่งได้ทั่วประเทศขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ